ท่านรู้จักพ่อข้า ด้วยหรือขอรับ
ทึมยังไม่พอยังชอบแอบฟังอีกเหรอเนี่ยฮะ เจ้าแอบฟังพวกข้าคุยกันเหรอเยี่ยมจริงๆ
ข้าได้ยินเต็มสองหูว่าท่านเคยเรียนกับพ่อข้า
กับเขาเหรอ ข้าแล้วเคยร่ำเรียนกับเสนาบดีฝ่ายพลเรือน
ตอบคำถามข้ามา ท่านรู้ตัวตนของข้า มาโดยตลอดใช่หรือไม่
ใช่ ทุกคนในฮันยางรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่หูมายองตายอย่างน่ากังขาส่วนเจ้า ทำให้พระราชาองค์กรสิ้นพระชน
แล้วเหตุใดท่านจึงไม่เคยพูดอะไรเลย
จะให้ข้าจับมือเจ้าสองข้างและแบ่งปันเรื่องราวในอดีตอย่างนั้นเหรอฮะ ข้าถึงได้ให้เจ้ามาอยู่ที่นี่และทำหน้าที่หมอยังไงเล่า
เหตุใด ผู้ตรวจการหลวงถึงพูดกับท่านเช่นนั้นขอรับ
ข้าไม่รู้ ข้าจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขาจะพูดอะไรในเมื่อเขาบุกมาเช่นนั้นน่ะ
ข้าถามเพราะข้าคิดว่าพ่อข้ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
พอสักที จากนี้ไป อย่าพูดถึงพ่อของเจ้าหรือหันยางอีก ข้าเบื่อเต็มทนแล้ว หากวันใดพูดถึงอีก วันนั้น เจ้าจะต้องไปจากที่นี่ หากเข้าใจแล้วก็ไปนอนซะ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ